ไม่เหมือนกัน เห็นไหม สวยทุกสีนะคะ แล้วก็ผ้าขนดีมาก
ได้โอเค <laughs> แล้วมี ผ้าขนหนูหลายสีนะ
พี่จุ๋ม
เอามาโชว์สีก่อน
เดี๋ยวจะไปเอาให้ดูว่าบนห้องใช้มันจริงๆในตู้
แล้ว สีนี้ดูแพงมากคือ
ยิ่งนุ่ม
ใช่สีน้ำเงิน
สีน้ำเงิน สีน้ำเงินดูแพงมากจริงๆ
อุ๊ยมีขายเหรอ
ขาย
หนูก็ใช้อยู่
160 บาท
160 บาท
ใช่
ในห้างก็ไม่ใช่ราคานี้นะ
ใช่ค่ะในห้าง
ใช่ค่ะ
อันนี้คือของแท้นะครับ
ไม่ใช่ราคานี้
แล้วก็มีกล่องเกิ่งมาเป็นผ้าขนหนูของโปโลเนาะ เป็น Beverly Hills Polo Club
ใน ห้าง 300 กว่าหนุ่น
พี่พีทเอาจริงๆอ่ะเราซื้อเป็นของขวัญให้แบบ
ใช่
ใช่เราซื้อเป็นของขวัญได้เลยนะครับ
แล้วเป็นแบรนด์ด้วยนะคะ แบบเขาปักอย่างดีนะคะทุกคน
ก็แต่ละลายเนี่ยมีไม่เหมือนกันเดี๋ยวเอาให้ดู
อุ้ย 160หรอ
ใช่
ต้องกดนะคะ 160
160 จริงๆ นี่นะ
พี่พีทล
ตัวรีบวิ่งไปกดเลยแล้ว
อัน
องกางให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
สีน้ำเงิน
ใหญ่นะคะทุกคนใหญ่อยู่นะ
พันอาบน้ำได้นะครับ ใหญ่ เดี๋ยวทำให้
นี่หนูจะพันให้ดู ผ้าคุณหนูนะ นี่
หมดยัง
สีม่วงก็สวย
หนูสูง 171
อ่ะ
กล้องมุมวางไว้ยังไงหาไม่เจอ มันต้องปัดมาทางนี้ปะ เออ มันใช่
สีม่วงครับผม
นี่ หนูสูง 171 คือคุมนะคะ เห็นปะคุม นี่หนูใช้อันนี้อยู่
สีม่วง
เห็นปะยิ่งใช้อ่ะ พอใช้มันจะยิ่งแบบ
นุ่ม
นุ่มแล้วมันก็จะใช้ได้ไปตามตัวเราเนี่ยคือสีม่วงที่หนูซื้อมาใช้เพราะว่า เป็นลูกหลานเกษมราษฎร์เวอร์
แต่อย่างที่บอกนะครับหมีไม่เหมือนกันนะในแต่ละลายอ่ะ น่ารัก
เอาหรอหนูไม่เคยรู้เลย
ใช่แต่ละสีลายปักจะไม่เหมือนกันค่ะพี่บุ๋ม
ใช่
นี่ของหนู
เอ้า
กดที่ตะกร้าเลือกสีได้เลยนะคะ
ใช่
ทำไมฉันได้180
180 ก็ถูก
แต่ละคนไม่เท่ากันคูปอง
นี่
จริงๆ
เก็บคูปองมาอุ๊ยสีเทาลายหมี
ใช่ค่ะ อันแรกได้
ใช
น่ารักมาก
160อัน่ที่สองได้ 180
คือจะบอกว่าผ้าขนหนูยี่ห้อนี้ครับ ข้อดีคือปกติเวลาเราซื้อผ้าขนหนู100
เนี่ยหนูใช้เมื่อเช้า
กว่าบาทอ่ะ มันชอบเป็นขุยเวลาซัก แต่ว่าอันเนี้ยไม่เป็นขุยเลยนะ เช็ดตัวครั้งแรกก็คือไม่ได้มีขุยติดตัวเลยนะครับ
คนบางคนหนูว่าชอบไปซื้อพอเห็นราคาใช่ป่ะหนูก็ไปซื้อสิ่งที่เกิดขึ้นคือพอเช็ดแล้วอะพอเริ่มทาครีมอะไรเป็นขุยติดตัวอ๋อมันมาจากผ้าเช็ดตัว
ซื้อเรียบร้อยจบ
นึกออกป่ะแต่อันเนี้ยมันไม่เป็นขุยแล้วพอใช้อะมันนิ่มด้วยแล้วที่สำคัญคือมันซับน้ำมันไม่ใช่เป็นผ้าธรรมดานะมันคือผ้าขนหนูที่มันซับน้ำเวลาเราอาบน้ำจริงๆนึกออกป่ะบางอันเหมือนเกิดมาเป็นผ้าขนหนูปลอมแต่อันเนี้ยมันไม่ใช่ผ้าขนหนูปลอมแกมันเป็นผ้าขนหนูที่เช็ดแล้วซับน้ำได้จริงๆไป
อ๋อเดี๋ยวผมขึ้นไปแป๊บเดียว ให้ ผมเน็ตเร็ว
แล้วไม่ทิ้งขุยด้วย
ไหนอะ
แล้ว
เกล
เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ไม่ไหวแล้วพี่พีชสวัสดี
เอาไม่กินข้าวเหรอ
ไม่ไหวแล้ว
ไปไหน 4 ทุ่มนี้
เล้งเปื่อยมากเลยตอนเนี้ย
ใครเอานะคะ
พี่ผมสวัสดีค่ะ
กดตะกร้าได้เลยเสือกระตั้วไปแล้วนะคะทุกคน
เดี๋ยวฟังพิมพ์รายละเอียดไปนะคะพี่
ใครเอากดตะกร้าได้เลยนะคะสำหรับผ้าขนหนูผ้าขนหนูใช้ดีมากอันนี้ของหนูเองส่วนตัว จริงๆเชื่อหนูเชื่อหนูเถอะ
ถูกมากค่ะ
กดแล้ว 160
สีสวยทุ่ก
ใช
กดที่ตะกร้าได้เลยนะคะ
อัน ชมพูก็สวยแล้วก็สีขาวก็ดีนี่ ใครเอาผ้าขนหนูกดได้เลยผ้าขนหนู
ได้
ขอดูลายก่อน สีกลม
อ๋อ สีกลมสวยมาก
อันนี้ จริงถ้าคุณหนูวันนี้ราคาดีมากเหลือแค่
160 บาทนะคะ
160 บาท 160 บาทเท่านั้นนะคะ 160 ป้าฝากเอามือถือเขาหน่อยได้ไหมเขาไม่เห็น
ของเจ๊ปู 160
รอบที่แล้วส่งมา4ผืนใช้ดีสั่งมา4ผืนหนูสั่งเยอะเหมือนกันอยู่บนโต๊ะชาร์จแบต หนูก็สั่งมาเยอะเหมือนกันรอบที่แล้ว
อ๋อ แต่ว่าต้องดูว่าบางคนอาจจะแบบได้ลดค่าขนส่งหรือไม่ลดเพื่อนๆก็ต้องลองไปเก็บตะกร้าด้วยนะคะ
ใช่อย่าลืมเก็บคูปอง TikTok ก่อนนะคะ
ไปเก็บคูปอง
ให้เอากดได้เลยค่ะ สำหรับผ้าขนหนูนะคะ หอยอะไรนะ
สีขาวก็สวย
หอยลายได้พี่พีชอบมากหอยลายหอยกระป๋องอันเนี้ยคือทุกวันต้องกินตัวหอยกระป๋อง
มา
จริง
แต่ว่าหนูจะบอกว่าถ้าขู่ต้องกดนะ ฟางแตกแล้ว
ๆหาเพิ่งเปลี่ยนวันนี้
คือเขาใช้อะไรอ่ะ
ทำไมแตกง่ายมากอ่ะ
หน้าจอยังไม่ได้ทำเลยนะเพิ่งสบายมือแป๊บเดียวเองแตกแล้วอ่ะ
เปลี่ยนมาเท่าไหร่150ค่ะ
งงมาก
ร้อน
กล้องมันช้อนหนูอ่ะ ก็ต้องเอาโต๊ะมาตั้ง
มันสูงกว่านี้ไม่ได้ใช่ไหมทุกคนขอโทษนะคะต้องขอลองปรับแบบนึงอะ
แล้วหนูได้หนักกว่าคนอื่นหนูได้200
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ดึงขึ้นเองไหมคะไม่ได้แล้ว
เก็บคูปองก่อน
นั่นไง
เก็บคูปองก่อนนะ
ทุกคนอย่าลืมเข้าไปเก็บคูปองหนูเก็บคูปองสิ
สุดแล้ว
งั้นต้องเอาโต๊ะมาตั้งค่ะพี่เบล
เออลองเก็บคูปองก่อน
หน้าจอโทรศัพท์หนูว่าฟรีมาหนูเพิ่งเปลี่ยนมานี้เองอ่ะมันแตกแล้วอ่ะ มันเศร้าเกินปะ
วันนี้นี้เราตะลุย